อันนั้นอันนั้นทาขานะลูก อันนั้นทาขาแป้วนะนั่นน่ะ ไอ้สวัสดีคุณยายหน่อยลูก นู่น กล้องยายอยู่ตรงนั้นน่ะนู่นสวัสดีคุณยายหน่อย ไม่ได้เจอกันทั้งวันคิดถึงไหมจ๊ะ คิดถึงน้องพลอยไหมจ๊ะ แม่จ๋าพ่อจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ แม่จ๋าขึ้นเครื่องหรือยังเนาะ ไม่รู้ออกกี่โมงกี่ยามไม่รู้เลย โอ้ยนมนะลูกเดี๋ยวเอานมไปเทนะ
เดี๋ยวกุญแจไปใส่โทรศัพท์ลูก สวัสดีจ้ายังลูกสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนลูกเร็วคนเก่งเร็วคนเก่งจ้าเร็ว
เรียบร้อย เอาเอาพี่พลอยพี่พลอย ดีดหูไหมให้ดีดหูไหม ให้ดีดหูไหม ให้ ดีดหูสักหน่อยไหม ไม่ให้ดีดหูใช่ไหม อย่ามาเล่นโทรศัพท์ยายเข้าใจไหมคะยายมาบอกว่าให้มาสวัสดีคุณยายหนูสวัสดีหรือยัง เออน้องเพชรสวัสดีหรือยัง สวัสดีค่ะ ตาจ๋า ไปบอกตามาผูกอู้ให้ก่อนเร็วๆ เดี๋ยวเป่าเป่ายังไม่เสร็จ โอ้โหห้อง มาได้แล้วพรุ่งนี้สิว่าไหวแล้วนี่ ใส่อูเรามั้งใส่ที่นอนเรียบร้อยเบิด เพราะว่าพรุ่งนี้สินอนก่อน ให้ยายเป่าให้แห้งก่อน
เอ๊ไปไหนแล้วเนี่ย
อย่าเล่นโทรศัพท์ยายเข้าใจไหมไม่ยา
เอ๊ไปไหน เอ๊ไปไหน
เด็
เนี่ย
เดินไปเดินไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมามาหนูมาเป่าก่อน เออจะให้หนูนอนก่อนนั่นล่ะ เออพี่พลอยยังไม่นอนหรอกพี่พลอยมานี่ก่อนพี่พลอยมาหายายก่อนให้น้องเพชรนอนก่อนนะลูกเนาะ โอ้โหเอานอนสองคนพร้อมกันเลยโอเคเดี๋ยวให้ตาปลุกก่อน นอนพร้อมกันเลย ยายให้นอนพร้อมกันลูกยายให้นอนพร้อมกัน นอนพร้อมกันในสามมือสี่มือเลยเนี่ย โอเคโอเค เออยายจะกลวยอยู่ ยายนั่นแหละกลวยอ่ะ แต่ตอนนี้ผมแห้งก่อน สระผม เพราะว่าหนูเล่นสกปรกโอ้ไม่ไหวโอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยลูก หนูง่วงเหรอ ต้มน้ำหนัก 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 ต้มน้ำหนักกะลาหัวเจาะ ต้มน้ำหนักกะลาหัวเจาะ หัวเจาะเจาะ หัวเจาะเจาะ ไม่ง่วงสักที หัวเจาะเจาะก็หัวเจาะเจาะ ง่วงนอนแล้ว หนูง่วงนอนแล้วค่ะ วันนี้หนูไปทำภารกิจหลายอย่างเลย วันนี้หนูเป็นตัวแทนของพ่อของแม่ ไปบริจาค อ่าทรัพย์สินนะคะที่ให้โรงพยาบาลคำสิงนะคะ เพื่อว่าเป็นบุญกุศลต่อไปนะคะ พ่อกับแม่ไม่ได้มาแต่ว่าหนูก็เป็นตัวแทนเออน่ะเห็นไหมเป็นไงคะเจ็บไหม อ่าเจ็บไหม โดนเจ็บไหม เออมันก็ดีเป็นยังสั้นตัว อย่าทำกันดิเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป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 เลย เดี๋ยวย้ายห้อง
มาเร็วใครจะขึ้นปีเร็ว
ไปเลยตาเลยเลย หนูเอาเอาพอเอาเพชรไปก่อนเนาะไม่ไหวแล้ว เออยายกล้วยให้
ทำเผ็ด ครับบอย ทันเขาไหม
พ่อพ่อเอามาใส่คนค่ะ เร็วเอามาใส่คนหนึ่งหันคนคนหนึ่งหันหัว โอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอานอนเออโอเค คือก็อย่างนี้แหละ อย่าเรื่องมากนะอย่าเรื่องมาก นอนก็นอนด้วยกัน
มันเต็ม
ก็มันเต็มนี่แหละก็เกิดมาก็เกิดมาสองคนอย่างนี้แหละ
เออ งงอยู่
เออ เห็นไหมพี่พลอยไม่มีปัญหาเลยแต่น้องเพชรมีปัญหาจังเลย
มันจะเตรียมอะไรนักหนา มันเกิดมาก็เกิดมาสองคน
เออเนี่ย เห็นไหม
จะเตรียมอะไรอีก ตูดเมิก
น้องเพชร เป็นอะไรอ่ะ
นี่
เออขาลงเอาขาลงไป
เสียงเหมียงก็อายเด้อ
เรื่องมากเสียงเมียงมัดเมียง
เสียงเหมียงก็อายอีกเด้อเฮ้ยเจ้าเบิ่งคักเด้อ
เรื่องอันเนี้ย เออ
คักก็อายอีก
คักก็ไอ้แล้วหัวดีบ่คัก ฮะ เอาความคิดเห็นข่อยไปใส่ละ โอนเบิ่ง เดอู ไม่กินแล้วเนาะ ไม่กินแล้วใช่ไหม ให้ยายเก็บนะ โอเคค่ะ นอนเลยลูกนอนเลยอ่ะเอ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเหเพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อยอย่ากินผมเพชร อย่ากินผม นอนดีๆ เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ไหว ป่าดิจิตอล <laughs> เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า หวานขับพะนะ <laughs> ขับขึ้นมาแหละ นี่ตั้งไหนเนาะนี่เรียกนอนสองคนพร้อมกันไหม มันก็ต้องจังซี่แล้ว สามมือนี่แหละที่เขานอนแบบนี้ โคราชบ้านเอง เขาใหญ่ ป่าดงพงไพร เสียเพชร อย่าเอามากัดนะลูกยายเพิ่งสระผมให้เมื่อกี้เนี่ย มันยิ่งผมหอมๆเนี่ย